ดีจ้า วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะ ในรายการ Deck Profile Battle Spirit จากช่อง Mahad Oat นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึง โปรเจกต์แยกเดี่ยวของราศีกันอีกแล้วนะครับผมก็ซึ่งเป็น deck รองสุดท้ายนะครับผมซึ่ง deck สุดท้ายจะเป็น deck ราศีกันย์เนาะสำหรับ deck นี้ก็จะมาเป็น deck ราศีสิงห์นะครับเดี๋ยวก็ไปดูการ์ดข้างในกันเลยว่าเราใส่การ์ดอะไรมาบ้าง เริ่มจากใบแรกนะครับผม แบบนะ โอเค เทวราชันสิงโตจักรกลสไตล์วูมลีโอนะครับก็คือไอตัวเอ็กแรราศีสิงห์ของเราเนี่ยแหละ ก็เอฟเฟกต์เลเวล1ถึง3ครับ Heavy Shield สีม่วงเขียวขาวเหลืองนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล1 2 3นะครับ สปิริตเมื่อสปิริตเผ่าดาราจากวิญญาณดวงดาวของเราที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับเสื่อมสภาพสปิริตนี้จะฟื้นสภาพนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล3ครับ สปิริตเผ่าดาราจักรวิญญาณดวงดาวของเราทุกใบจะได้ gem ขาวบวก1เม็ดนะครับ ใส่มา3เนาะสำหรับวันนี้ วันนี้ก็จะเอามาเล่นทำ combo ตี infinity นะครับ โอเค ใบต่อไปครับปราการสมิงจักรกลนอมันการ์ดนะครับ เอฟเฟกของตัวนี้เลเวล1 2เมื่อถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับ เราจั่วการ์ด3ใบแล้วก็ได้ call ใน reserve 3เม็ดนะครับ call จากวอยเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2ครับ หลังจากจบ Attack Step ของเราเข้า Draw Step กับ Refresh เข้า Draw Step หรือ Refresh Step Main Step ของเราอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละครั้งเนาะ ใส่มา2ใบครับสำหรับใบนี้ ต่อไปครับวีรบุรุษจอมราชันลอร์ดดราก้อนโดมิเนียน burst หลังจากเสีย life อัญเชิญไม่จ่าย cost นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เมื่ออัญเชิญ สามารถนำการ์ดที่มีความสามารถ burst จากในมือไป save เพื่อจั่วได้1ใบนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เวล3ครับAttack Step ของเราถ้าเรามี burst set อยู่สปิริตนี้ BP บวก3,000ใส่มา1ใบ ต่อไปครับด็อกเตอร์ฟาอุสหลังจาก burst หลังจากสปิริตในสนามเราถูกทำลายโดยคู่แข่ง ถ้าสปิริตนั้นเป็นสีขาวหรือสีเหลืองนะครับผม cost ไม่เอ้ย cost ตั้งแต่ 5 ขึ้นไป ตัวนี้จะอัญเชิญฟรีนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล1ถึง3เมื่อถูกอัญเชิญ แล้วก็ถูกอัญเชิญโดยความสามารถ burst ครับ สามารถแสดงการ์ดบนสุดของ deck เราได้ 5 ใบ แล้วก็อัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริต1ใบ นะ แล้วก็การ์ดที่เหลือหรือการ์ดที่ไม่อัญเชิญก็ไปเรียงไว้ใต้ deck นะครับ ใส่มา 2 ใบนะใบนี้ ต่อไปครับ เจ้าหญิงจักรกลผู้ลึกลับโซนะครับแบบรีเวอร์เนาะ การ์ดสปิริตนี้ในมือนะครับ เมื่อสปิริตสีขาวของเราถูกทำลายโดยคู่แข่ง ตัวนี้ก็อัญเชิญไม่จ่าย cost แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล1 2 Attack Step ของคู่แข่งครับ สปิริตนี้สามารถสั่งป้องกันได้แม้อยู่ในรูปแบบเสื่อมสภาพ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล1 2เมื่อถูกทำลายหรือสูญสลายโดยคู่แข่งนะครับ ถ้าตัวนี้ถูกทำลายหรือสูญสลายใน turn ของคู่แข่ง เมื่อจบ turn เอ้ยเมื่อจบการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ ผมจะทำการจบ Attack Step ทันทีก็จะคือเป็นสปิริตใบ call turn นั่นแหละ ใส่มา 2 ใบ ต่อไปครับมนุษย์จักรกลลากูน่าแบบรีเวอร์เป็น เอฟเฟกต์เลเวล2นะครับ ก็สปิริตสีขาวของเราทั้งหมด BP บวก5,000 นะ ใส่มา 3 ใบครับใบนี้ ต่อไปก็เป็น โล่ขาวนะครับ ก็สปิริต cost 3เมื่อถูกทำลายจะเป็นไปวางนอน แล้วก็ถ้ามืออีกฝ่ายเพิ่มใน main step ก็จะต้องทิ้งตามนั้นนะ ใส่มา2ใบ ต่อไปครับ Leading Oryx ตัวนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็เป็นตัวปั๊มจั่วในตอน Draw Step เป็นตัวที่ทำให้เข้า Draw Step อีกครั้งนี้นะครับ ต่อไปก็นักรบเครื่องกลไซอุนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มคอนะครับ สปิริตเผ่าเครื่องกลของเราทั้งหมด BP บวก3,000 แล้วก็ Effect Level 23 End Step คู่แข่งถ้า turn นี้เราไม่เสีย life เราจะได้ Call Void 1เม็ดวางบนตัวนี้ แล้วก็ถ้ามี Soul Core เอามาวางเพิ่มอีก 2 เม็ดนะครับใส่3แล้วก็ Double X แลขาวครับใส่3ใบ ต่อไปเป็นเบฟนะครับ ดาบเทพธรณีโอเทนตะ soul burst หลังจาก spirit ultimate คู่แข่งตี นำ spirit BP ไม่เกิน15,000คู่แข่ง1ใบกลับขึ้นมือแล้วก็ใบนี้อัญเชิญฟรีนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อล้มล่างแฟตเมื่อโจมตี turn ละครั้งนำ soul core ใน trash มาวางบนสปิริตนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นครับนำ spirit ultimate คู่แข่ง1ตัวกลับขึ้นมือ ใส่3ใบ ต่อไปเป็นส่วนของ Nexus นะครับปราสาทเครื่องกลครับใบนี้ใส่มา2ใบนะครับ เอาไว้จั่วแนะนำว่าแค่เอามาเล่นแค่เลเวลแรกก็พอก็คือ end step คู่แข่งเมื่อไม่เสียอะไรก็ได้จั่ว2นะ ต่อไปครับเป็นNumber one North Sea Road นะครับ ก็จะเป็นใบปั๊มคอนะเมื่อลงสีขาวมันจะได้ปั๊มคอ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2มีกัน เสีย life จาก ultimate BP ไม่เกิน20,000 Dream Chase แบบ Revival ครับดีดสปิริตหนึ่งตัวไปบน deck แล้วก็จ่ายด้วย soul core ดีด ultimate ได้ ต่อไปเป็นดีบับเบิลครับ ดีดสปิริตขึ้นมือ แล้วก็ถ้าจ่ายด้วย soul core ดีด ultimate ได้ สามใบ แล้วก็สามใบสุดท้ายครับเบิร์ดดอเอามาจั่วนั่นเอง สามใบ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนว่า deck นี้เล่นยังไง วิธีการเล่นก็คือเราจะเล่นแต่เลโอนะครับ ก็คือเราจะเล่นแต่ combo ตี infinity นั่นแหละ combo ตี infinity ทำไงก็เราก็เล่นมันแค่2ใบครับต้องมีมัน2ใบนะ ก็คือตัวหนึ่งตีใช่ไหมพออีกตัวหนึ่งตีความสามารถมันจะทำงานครับ คือมันจะเปลี่ยนเป็นสภาพวางตั้งเมื่อ เราจะเปลี่ยนไปวางนอนนะที่ไม่ใช่ตัวมัน ก็คือมันคนละใบกันนะครับ ถึงจะชื่อเดียวกันเนาะ ก็2ตัวเนี้ยก็ ตี infinity แหละเข้าใจง่ายๆเนาะเราก็ใช้เป็นการป้องกัน infinity ได้ด้วยครับ ก็คือเวลาบล็อกก็อีกตัวหนึ่งจะลุกนะ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ step ของ deck เราเนี่ย เราจะ ดูจาก deck นะเราจะเน้นการปั๊มคอผสมกับการจั่วนะครับ เราก็จะมีNexus เราจะมีปั๊มคอ แล้วก็มี Nexus จั่วนะสปิริตเราก็จะทำการจั่วได้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะจั่วหนักเหมือนกัน ใบนี้ก็ เรียกว่าไง เอามากั้นไอตัวเล็กเนี่ยตายแหละไอสองตัวเนี้ยเพราะสองตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะ ไอตัวนี้ปั๊มคอได้โคตรเยอะไอนี่เหมือนกันไอนี้ก็ปั๊มจั่วได้ค่อนข้างจะดีเหมือนกันได้คอดอ step อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ ไอตัวเนี้ยไอนอมันการ์ดก็ เหมือนแบบเอามาใช้แทนตัวนี้ได้นะครับ เวลาไม่มีตัวนี้เนาะเอฟเฟกต์เลเวล2ของเขาก็ดีเหมือนกัน แต่เอฟเฟกต์เมื่อถูกทำลายของเขาก็ดีกว่านะครับ ก็คือได้ call 3เม็ดแล้วก็ได้จั่ว3ใบเลย ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะดีลอร์ดดราก้อนโดมิเนียนครับเอามาจั่วคือ deck เนี้ยเราจะแบบเน้นเน้นจั่วมากอะ่ะคือ ถ้าเราได้เลโอมาอย่างเงี้ยเออเราก็แบบ มีโอกาสชนะเกือบเกือบ100%เลยนะครับ แล้วก็มีด็อกเตอร์ฟาอุสครับก็คือเอามาเปิดหานั่นแหละ เพราะว่าสปริตเนี่ยเราจะใส่คอสูงมาค่อนข้างจะหลายใบเนาะคอตั้งแต่ 5 ขึ้นไปก็จะมี มนุษย์จักรกลลากูน่านะครับ ก็มนุษย์จักรกลลากูน่าก็เอามาเป็นตัวปั๊ม BP นะครับ เพราะว่า เลโอมันยัง BP น้อยเกินไปนะ ก็แค่เลเวล3ก็แค่12,000ถ้า Brave บวกอีก 6,000 ก็แค่18,000นะครับ บางตัวมันเป็น 2-3 หมื่นอะไรประมาณนี้ไง เราก็มีติดไว้สักหน่อยนะครับ ใส่ไม่สักหน่อยใส่มา 3 ใบเลยเพราะว่าเรามีด็อกเตอร์ฟาอุสใช่ไหม เราเพิ่มโอกาสทำให้แบบการเปิด deck การเสี่ยงดวงแบบการลงเลโอได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือว่าจะลงเป็นตัวอื่นก็ได้นะ แล้วก็เรามีใบนี้ครับเอามาใช้แทนเรียกว่าเอามาใช้แทนใบขอ turn เพราะว่า มันเป็นสปริตด้วยไง ก็คือมันจะเป็น spirit cost สูงนะครับ เอามาใช้แทนใบขอ turn ได้แบบกันแบบพวกให้ magic อย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ใส่เป็น magic ใบอื่นมาแล้ว magic เราก็ใส่เป็นแบบพวกขัดแข้งขัดขาเงี้ยเด้งไปบน deck แล้วก็ เด้งขึ้นมือนะครับ เอาไว้กันในช่วงต้นเกมเนาะ แล้วเราก็มีการ์ดจั่วนะครับ deck นี้ไม่ต้องกลัวว่า call จะไม่พอนะ เพราะว่าเราจะเน้นรับ life ครับผม ก็คือการ์ดที่ป้องกันตัวเราจะใช้ในยามวิกฤตจริงๆนะ เพราะว่าเราต้องการให้เอฟเฟกของไอ้ Double X ลายขาวเนี่ยมันติดทำให้แบบสปิริตของเราเนี่ยไม่รับผลอีไฟทั้งหมดนะ คือทำให้เป็นการป้องกันตัวของเลโอไปอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าเราป้องกันเลโอได้อย่างเงี้ยใช่ไหมเราป้องกันเลโอได้ เรามีมนุษย์จักรกลลากูน่าไว้คอยปั๊มพลังนะครับ ก็คือ สามารถทำ loop ตี infinity บล็อก infinity ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเจออะไรแบบ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแพ้ถ้าเราไม่เจอสีฟ้านะครับ แบบสายโม deck อย่างเงี้ย นะเพราะว่า deck นี้มันค่อนข้างจะที่จะแพ้เลยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่กันโมมาสักใบนะ แต่ว่าถ้าเราเล่นช่วงต้นเกมดีๆ หรือมือเราดีเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงสู้ได้นะ หรือแบบแล้วแต่แผนนะครับ แล้วแต่จะจัดเตรียมมาเนาะ ก็มีอะไรอีก สิ่งที่ต้องบอกไว้ก็คือไอตัวด็อกเตอร์ฟาอุสเนี่ยมันมีสีเหลืองอยู่นะครับเราก็พยายาม ดูตัวนี้ด้วยเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันถ้ามีสีอื่นอยู่มันจะเป็นคอร์ส8ไงแต่มันก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันสามารถติด Brave ได้นะ แล้วก็ไอมีตัวนี้อีกมันเอาแค่ gem ขาวเนาะก็ถ้าแบบเวลามีตัวนี้อยู่อย่างเงี้ยเรามีด็อกเตอร์ฟาอุสก็แนะนำให้เอาฟาอุสไปตายอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ก็ดึงคอทิ้งเลยนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบตัวแต่เพียงเท่านี้อะไรคือขอจบตัวไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปในที่นี้ด้วยนะ แล้วก็หากใครจะเอาไปปรับแต่งเป็นสไตล์ตัวเองยังไงก็เชิญเลยนะครับ แล้วแต่คนถนัดเนาะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย